ปฏิบัติการของตำรวจไซเบอร์บุกค้น 4 จุดในจังหวัดสงขลานะคะเพื่อกวาดล้างทลายเว็บพนันออนไลน์ที่ชื่อว่าวินเกม 98 ค่ะพบเงินหมุนเวียนกว่า 200 ล้านบาทที่สำคัญมีหลักฐานและเส้นทางการเงินเชื่อมโยงไปยังสจ.กอล์ฟค่ะ ปฏิบัติการครั้งนี้ตำรวจกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์นำกำลังตรวจค้น 4 จุดในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และอำเภอเมืองสงขลาค่ะซึ่งทั้งหมดมีความเกี่ยวข้องกับนายศิระดนัยพลายด้วงหรือสจ.กอล์ฟก็คือบ้านพักของนายศิระดนัยคอกบัวชนอีกจุดคือบ้านญาติตำรวจเข้าไปตรวจค้นและหาหลักฐานเชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์ที่ชื่อว่าวินเกม 98 เปิดมาตั้งแต่ปี 2565 สอบเส้นทางการเงินพบเงินหมุนเวียนกว่า 10 ล้านบาทต่อเดือนรวมกว่า 200 ล้านบาทต่อปีซึ่งหลังจากการตรวจค้นทั้ง 4 จุดตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับได้ 4 คนพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์บอกว่าการสืบสวนเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์วินเกม 98 มีความชัดเจนเรื่องการโยกย้ายทรัพย์สินไปยังบุคคลรอบข้าง
การ ตำรวจเอก สุตรัตน์ พันเพชร
และพบเส้นทางการเงินที่มีการใช้บัญชีธนาคารรวมเงินของเว็บพนันซึ่งเชื่อมโยงกับสจ.กอล์ฟ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ จากกรณีที่มี ซึ่ง คดีนี้ถ้าจะมองว่าเป็นคดีที่กลุ่มผู้ต้องหา
แต่ว่าขณะนี้ยังไม่มีการขออนุมัติหมายจับหรือแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับสจ.กอล์ฟค่ะ
ก็จากพยานหลักฐานที่เราได้ตั้งแต่ตอนเราไปขอหมายจับ 18 คนนี่แหละฮะ ทำให้เราต้องขอหมายค้นเข้าค้นสถานที่เกี่ยวข้องกับสจ.กอล์ฟ 1 2 สถานที่ในนั้นก็คือ 1 ก็คือคอกวัว นะครับซึ่งคนในพื้นที่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคอกวัวของใคร 2 ก็คือบ้าน ซึ่งคนในพื้นที่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นบ้านของใครนะครับก็ปรากฏเป็นข่าวอยู่แล้วว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของสจ.กอล์ฟนะฮะก็คงพูดได้อยู่แล้ว การกระทำอย่างนี้ถือว่า
ตำรวจเร่งสืบสวนขยายผลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ
กระทบกระเทือนต่อตำรวจไซเบอร์นะครับท่านรอง วิวัฒน์ ท่านรองธนกร
และ จะสอบสวน <coughs> ขออภัยครับจะสอบสวนที่มาของทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับว่าได้มาจากการฟอกเงินเว็บพนันรวมถึงสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆหรือไม่ถ้าพบพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงผู้ใดก็จะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดไม่มีละเว้นครับแล้วจะไม่ยอมหยุดจนกว่าจะจับกุมหรือว่ายึดทรัพย์ได้ทั้งหมดทั้งกระบวนการครับ
เหตุต้องถือว่าอุกอาจนะครับอุกอาจเหิมเกริมนะครับไม่เกรง กลัวต่อกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงได้มีการตรวจสอบทั้งข้อมูลในคดีเดิมนะครับข้อมูลที่พี่น้องสื่อมวลชน แชร์กันมาในโลกออนไลน์ และ ที่สำคัญนะครับมีพี่น้องประชาชนที่ทนไม่ได้ กับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่งข้อมูลให้กับทางตำรวจไซเบอร์เราโดยตรงนะครับข้อมูลทั้งหมดเรามาสังเคราะห์แล้วก็นำมาสู่การ ออกหมายจับนะครับเว็บวินเกม 98 และการตรวจค้นในวันนี้ครับ
สำหรับปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการขยายผลหลังเกิดเหตุการณ์ที่สจ.กอล์ฟสั่งการให้ลูกน้องทำร้ายร่างกายตชด.ขณะปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนผู้ต้องหา 4 คนที่ควบคุมตัวได้วันนี้ถูกดำเนินคดีความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้เข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นพนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ได้รับอนุญาตสมคบกันตกลงกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินค่ะ